You will hear our voices echo. We are the hearts. We will never be bought or sold.
เอาสวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างอุดมนะ Hi-N Offroad นี่เดี๋ยวมาดูทีเด็ด วันนี้เดี๋ยวมาดูทีเด็ดการเอเวอเรสต์นะครับ สายลุยของจริงนะครับนะอันนี้ลุยของจริงเลยนะครับ นี่ เราพามาสถานที่ที่ว่าเออเผื่อลูกค้าอยากลุยออกทริปนะครับ นี่ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้นะครับ เราก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนี่นะตัวนี้ก็ล้อ วี ที สาม ของ Lenso นะ ในสี Hyper Black นะครับ สีสวยๆ ซึ่งใส่แล้วตัดกับปั๊มตัวนี้ปั๊มสีเหลือง Cayenne นะครับเนาะหล่อมากนะครับนะก็จะเป็น ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด Z ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นพี่ใหญ่เลยนะครับ ในบรรดาปั๊มก็ถือว่าเป็นไซส์ big ๆเลยนะครับ จาน สี่หนึ่งศูนย์ ครับนะจานหลังก็ สี่ร้อย นะครับ จานหลังก็จะมีพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าด้วยเอามาดูกันใกล้ๆเนาะนี่พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับนะช่างอุดมก็จัดให้เลยแบบไฟไม่โชว์ด้วยนะครับ เบรกแบบหนึบๆ อันนี้ก็พร้อม test มาเรียบร้อยนะครับเนาะเอ่อพามาลุยสถานที่จริงด้วยนะครับเนาะตัวนี้เป็นลาย เอ ที ของ Toyo นะครับ สองเจ็ดห้า ยี่สิบ เป็นสเปคโหลดนะครับ ตัวนี้จัดให้โหลด สอง นิ้วด้วยกับช่วงล่างของ Profender นะนี่ช่างอุดมก็ใส่ Profender ให้นะครับ ตัวนี้เป็นก็ตัว OEM นะครับนะเป็นตัวรองท็อปของ Profender เลยทีเดียวนะครับนะ rebound ได้ แปด ระดับนะครับนะก็สามารถปรับวาล์วได้ แปด ระดับเลย อยากนุ่มอยากแข็งนะครับเนาะอยาก feel ลุยได้หมดเลยนะครับนะหน้าหลังหลังก็จะเป็น อี กี้ Back นะครับเนาะเหมือนกัน Profender ทั้งหน้าหลังเลยทีเดียวนะครับ จัดหนักให้ครับนะรอๆแบบนี้ก็ใครอยากได้ผลงานแบบนี้หรือหล่อจัดทรงแบบนี้ ติดต่อช่างอุดมนะครับ หรือ Hi-N Offroad ได้เลยนะครับเนาะวันนี้ก็รีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ ลุยสถานที่จริง ลุยกลางนาจริงนะครับนะใครสไตล์ออฟโรดนะต้องการลุยทริปหนักๆ ติดต่อช่างอุดมได้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เจ้าเอเวอเรสต์จริงๆได้ทุกรุ่นนะ อยากได้รุ่นไหนมาทำก็สามารถโทรหาติดต่อเราได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้สวัสดีครับ
You will hear our voices echo. We are the hearts. We will never be bought or sold.